ปักษา นักสืบวิญญาณ เปิดม่านความลับของโลกวิญญาณ เมื่อความจริงเปิดเผยทุกคดีคลี่คลายราตรี กับดวงตาที่เชื่อมวิญญาณคอยไขปริศนาแห่งความมืดนำพาความลับ จากความตาย ขอต้อนรับเข้าสู่ นักสืบวิญญาณหลอน
เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในยามดึก หญิงสาวรีบวิ่งไปรับสายด้วยความหวังว่าจะเป็นข่าวดีราตรีกล่าว พี่ชายของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากขับรถเมล์สายสุดท้ายเมื่อสองอาทิตย์ก่อนราตรีนึกในใจ เธอได้ติดต่อปักษาให้มาช่วยสืบหาความจริงราตรีถอนหายใจ ว่าไงครับเจ๊ปักษาพูดด้วยน้ำเสียงขี้เล่น มาเดี๋ยวนี้เลยฉันเจอเบาะแสแล้วราตรีกล่าวอย่างเร่งรีบ ปักษาเดินทางมาถึงป้ายรถเมล์เก่าๆในซอยเปลี่ยว เจ๊ครับแน่ใจนะว่าต้องรอรถเมล์สายนี้ปักษาถามพลางมองนาฬิกาที่บอกเวลาตีหนึ่งกว่า แน่ใจพี่ชายฉันเป็นคนขับรถเมล์คนสุดท้ายของสายนี้ราตรีตอบ ทันใดนั้นรถเมล์เก่าคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอด นี่มันสายที่ยกเลิกไปแล้วนี่ปักษากระซิบ ใช่แต่มันยังวิ่งทุกคืนราตรีกล่าว ทั้งสองขึ้นรถไปพบว่าภายในรถว่างเปล่ามีเพียงคนขับที่สวมหมวกปิดบังใบหน้า พี่ชายราตรีเรียกเบาๆคนขับไม่ตอบเพียงแต่ขับรถต่อไป ปักษาสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติรถเมล์คันนี้วิ่งผ่านถนนที่ไม่มีอยู่จริง เจ๊ครับนี่มันไม่ใช่เส้นทางปกตินะปักษากระซิบ ราตรีพยักหน้าฉันรู้แต่นี่คือเส้นทางสุดท้ายที่พี่ชายฉันขับ จู่ๆรถก็หยุดกระทันหัน คนขับหันมาเผยให้เห็นใบหน้าที่ไร้ดวงตา ยินดีต้อนรับสู่สายสุดท้ายเสียงแหบแห้งดังขึ้น ราตรีกรีดร้องด้วยความตกใจ ปักษารีบดึงมือราตรีพาวิ่งไปท้ายรถ ไม่ต้องกลัวหรอกข้าแค่อยากคุยด้วยเสียงคนขับดังตามมา มันไม่ใช่พี่ชายเจ๊ปักษากระซิบ ฉันรู้ แต่มันอาจรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายฉันราตรีตอบ วิญญาณคนขับเดินตามมาช้าๆพวกเจ้าอยากรู้ความจริงใช่ไหมว่าทำไมสายนี้ถึงถูกยกเลิกวิญญาณถาม ปักษาก้าวออกมา บอกมาสิ ทุกคนที่ขับรถสายนี้ ต้องหายตัวไป วิญญาณตอบ ทำไม ราตรีถาม เพราะพวกเขาเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น วิญญาณพูดพลางชี้ไปนอกหน้าต่าง ทั้งสองมองออกไปเห็นถนนที่เปลี่ยนเป็นทางเดินในป่าช้าเก่า นี่มัน ราตรีพูดไม่ออก ใช่ นี่คือที่ที่ศพถูกซ่อน วิญญาณตอบ ปักษารีบคว้ามือราตรี ภาพความทรงจำปรากฏขึ้น เขาเห็นคนขับรถเมล์หลายคนถูกลากตัวไป โดยเงาดำขนาดใหญ่ ผู้บงการวิญญาณปักษาพึมพำ เจ๊ครับอย่าปล่อยมือผมเด็ดขาด ปักษากระชับมือราตรี วิญญาณคนขับยืนนิ่งมองดูทั้งสอง พวกเจ้าเห็นแล้วสินะว่าใครเป็นคนทำ วิญญาณกล่าว ทำไมมันถึงต้องฆ่าคนขับด้วย ราตรีถาม เพราะสายนี้ผ่านประตูมิติ วิญญาณตอบ ปักษาขมวดคิ้ว ประตูมิติ ใช่ทุกคืนเวลาตีสองจะมีประตูเปิด วิญญาณอธิบาย แล้วมันใช้มันทำอะไร ปักษาถาม มันใช้ขนย้ายวิญญาณเพื่อสร้างกองทัพ วิญญาณตอบ จู่ๆรถก็สั่นสะเทือนรุนแรง มันมาแล้ว วิญญาณกล่าว เงาดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นนอกรถ วิ่งไปก่อนที่ประตูจะเปิด วิญญาณตะโกน ปักษาและราตรีวิ่งไปที่ประตูรถ แต่มันถูกล็อกแน่น ไม่มีทางหนีแล้ว เสียงทุ้มต่ำดังมาจากเงาดำ ปักษารู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง ความทรงจำบางอย่างกำลังจะกลับมา อย่าขัดขวางข้า เงาดำกล่าว ปักษาทรุดลงกับพื้นมือกุมศีรษะ ปักษา ราตรีตะโกน ข้าจำเจ้าได้แล้ว เงาดำพูด เจ้าคือคนที่เคยทำลายแผนข้า เงาดำกล่าวต่อ ปักษาลุกขึ้นยืน ขอบคุณครับที่ช่วยให้ผมได้ความทรงจำกลับมา แล้วต่อจากนี้จะทำยังไงต่อ ราตรีถาม เราต้องหาทางหยุดมันก่อนที่มันจะสร้างกองทัพวิญญาณขึ้นมาได้ ปักษาตอบ แต่ตอนนี้พวกเราต้องกลับก่อน ปักษามองนาฬิกา ทำไมล่ะ ราตรีสงสัย เพราะลุงดำกำลังทำข้าวต้มรอพวกเราอยู่ ปักษายิ้ม ราตรียิ้มทั้งน้ำตา กลับกันเถอะเจ๊ ปักษาพูด วิญญาณคนขับโบกมือลา ดูแลน้องด้วยนะ วิญญาณพูดกับปักษา ได้ครับ ปักษาตอบ รถเมล์สายสุดท้ายค่อยๆหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความทรงจำ และภารกิจที่รอคอยอยู่ข้างหน้า ผู้บงการวิญญาณจะกลับมาอีกครั้ง ความเชื่อมโยงระหว่างปักษาและลุงดำ กองทัพวิญญาณที่กำลังถูกสร้างนอดวงตาเปลี่ยนเป็นสีทอง นายเป็นอะไรไปปักษา ราตรีถามอย่างกังวล ข้าจำได้แล้ว ปักษาพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป เจ้าคือคนที่ลบความทรงจำข้า ปักษาชี้ไปที่เงาดำ เงาดำหัวเราะ ใช่และคราวนี้ข้าจะกำจัดเจ้าให้สิ้นซาก ปักษายกมือขึ้นเรียกวิญญาณผู้พิทักษ์หลายดวง ราตรีหลบไป ปักษาสั่ง การต่อสู้เริ่มขึ้น วิญญาณผู้พิทักษ์พุ่งเข้าโจมตีเงาดำ แต่เงาดำก็แข็งแกร่งเกินไป เจ้าอ่อนแอกว่าเดิมมาก เงาดำยอก ปักษาเริ่มอ่อนแรง ทันใดนั้นวิญญาณคนขับก็พุ่งเข้าช่วย ข้าจะช่วยเจ้าเอง วิญญาณคนขับกล่าว วิญญาณคนขับรวมพลังกับปักษา พี่ชาย ราตรีพึมพำเมื่อจำใบหน้าของวิญญาณได้ น้องรัก พี่ขอโทษ วิญญาณคนขับตอบ เงาดำถูกขับไล่ออกไปแต่ยังไม่พ่ายแพ้ ข้าจะกลับมา เงาดำกล่าวก่อนหายไป ปักษาล้มลงกับพื้น ความทรงจำทั้งหมดหลั่งไหลกลับมา เขาเคยเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณ ที่ต่อสู้กับผู้บงการวิญญาณมาหลายภพหลายชาติ ฉันจำได้แล้ว ปักษาพูดเบาๆ จำอะไรได้ ราตรีถาม ว่าทำไมลุงดำถึงเก็บผมมาเลี้ยง ปักษาตอบ ลุงดำเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณเหมือนกัน และผมก็เป็นศิษย์ของลุง ปักษากล่าว วิญญาณคนขับเข้ามาใกล้ พี่ต้องไปแล้ว วิญญาณพูดกับราตรี พี่ ราตรีน้ำตาคลอ อย่าเศร้าไปเลยพี่ตายอย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรี วิญญาณปลอบ พี่เห็นแผนชั่วของมันเลยถูกกำจัด วิญญาณเล่า รถเมล์จอดที่ป้ายสุดท้าย ถึงเวลาแล้ว วิญญาณคนขับกล่าว พี่จะไปแล้วหรือ ราตรีถาม ใช่แต่พี่จะคอยเฝ้าดูน้องเสมอ วิญญาณตอบ กลิ่นข้าวต้มหอมลอยมาแต่ไกล ลุงดำนั่งรออยู่ที่โต๊ะ กลับมาแล้วหรือ ลุงดำถามเบาๆ ครับ ปักษาตอบพลางมองลุงดำด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จำอะไรได้บ้างไหม ลุงดำถาม ทั้งหมดเลยครับ ปักษาตอบ ราตรีมองทั้งคู่สลับกันไปมา นั่งกินข้าวต้มก่อนแล้วค่อยคุยกัน ลุงดำว่า ทั้งสามนั่งล้อมวงกินข้าวต้ม ลุงรู้ใช่ไหมว่าผู้บงการวิญญาณจะกลับมา ปักษาถาม รู้และรู้ด้วยว่ามันกำลังสร้างกองทัพ ลุงดำตอบ แล้วเราจะทำยังไงดี ราตรีถาม พรุ่งนี้ลุงจะสอนวิชาที่เคยสอนเจ้าทั้งหมด ลุงดำหันไปพูดกับปักษา อีกครั้งลุงดำเสริม เช้าวันใหม่ ปักษานั่งสมาธิอยู่กลางสวน ลุงดำนั่งอยู่ตรงหน้า จำได้ไหมวิธีเรียกวิญญาณผู้พิทักษ์ ลุงดำถาม จำได้ครับ ปักษาตอบ แล้ววิธีผนึกวิญญาณร้าย จำได้เช่นกัน แต่ยังไม่พอลุงดำส่ายหน้า ครับ ปักษาตอบรับ วันนี้จะสอนวิชาที่ยังไม่เคยสอน ลุงดำพูด ราตรีนั่งมองอยู่ห่างๆ เธอเห็นลุงดำลุกขึ้นยืน แล้วร่างของลุงดำก็เปลี่ยนไป กลายเป็นร่างในชุดขาว นี่คือร่างแท้จริงของลุง ลุงดำกล่าว หัวหน้าผู้พิทักษ์ ปักษาพึมพำ ทำไมลุงถึงปิดบังผม ปักษาถาม เพราะลุงต้องการปกป้องเจ้า ลุงดำตอบ จากอะไร จากตัวเจ้าเอง ปักษาขมวดคิ้ว เจ้าคือผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ลุงดำเล่า แต่พลังของเจ้ามันอันตรายเกินไป จนวันหนึ่งเจ้าเกือบทำลายทุกอย่าง ราตรีฟังอย่างตั้งใจ ผมทำอะไร ปักษาถาม เจ้าพยายามทำลายผู้บงการวิญญาณ แต่พลังมันมากเกินไป มันเกือบทำลายทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ลุงเลยต้องผนึกพลังและความทรงจำของเจ้า แล้วตอนนี้ปักษาถาม พลังของเจ้ากำลังตื่นขึ้นอีกครั้ง ลุงดำตอบ แต่คราวนี้เจ้าต้องควบคุมมันให้ได้ ลุงดำยื่นมือ แสงสว่างพุ่งออกมา กลายเป็นดาบโบราณเล่มหนึ่ง นี่คือดาบผู้พิทักษ์ ลุงดำส่งให้ปักษา ปักษารับมันมา พลังบางอย่างไหลผ่านร่างของเขา ราตรีเห็นร่างของปักษาเปลี่ยนไป กลายเป็นชุดขาวเหมือนลุงดำ เจ๊ครับ ปักษาหันไปมองราตรี ช่วยผมด้วยนะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ปักษาฝึกฝนกับลุงดำทุกวัน ราตรีก็ฝึกควบคุมพลังร่างส่งไปด้วย พรุ่งนี้มันจะมา ลุงดำบอก ผู้บงการวิญญาณ ปักษาพูด ใช่ มันจะใช้ประตูมิติ ลุงดำเสริม เพื่อปล่อยกองทัพวิญญาณ แล้วเราจะหยุดมันได้ยังไง ราตรีถาม ด้วยพลังของพวกเรา ปักษาตอบ และวิญญาณผู้พิทักษ์ทั้งหมด คืนนั้น ทั้งสามนั่งกินข้าวต้มด้วยกัน เหมือนเป็นมื้อสุดท้าย เที่ยงคืน ที่ป้ายรถเมล์เก่า ปักษาราตรีและลุงดำยืนรออยู่ รถเมล์สายสุดท้ายแล่นมาจอด แต่คราวนี้ ไม่ใช่แค่วิญญาณคนขับที่ลงมา แต่เป็นผู้บงการวิญญาณ พร้อมกองทัพวิญญาณร้าย พร้อมนะครับ ปักษาถามราตรี พร้อม ราตรีตอบ ลุงดำเปลี่ยนร่างเป็นผู้พิทักษ์ ปักษาชักดาบออกมา การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเริ่มขึ้น ราตรีถูกวิญญาณผู้พิทักษ์เข้าทรง ปักษาปลดปล่อยพลังทั้งหมด แต่คราวนี้ เขาควบคุมมันได้ ผู้บงการวิญญาณถูกทำลาย กองทัพวิญญาณถูกผนึก และประตูมิติก็ถูกปิดตายตลอดกาล รถเมล์สายสุดท้าย จะไม่มีวันปรากฏอีกต่อไป บทส่งท้าย ปักษายังคงทำหน้าที่นักสืบวิญญาณ ราตรียังคงไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด และลุงดำก็ยังทำข้าวต้มอร่อยๆรอทุกคืน แต่ตอนนี้ พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น และพร้อมเผชิญกับทุกเรื่องราว ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เฮิร์กหวังว่าคราวหน้าจะได้เงินเยอะกว่านี้นะ ปักษาบ่น นายนี่นะ ราตรีส่ายหน้า ลุงดำยิ้มมองดูทั้งคู่อย่างภูมิใจ ก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน โปรดติดตามตอนต่อไป